ใช่ค่ะ
เพลงนี้ยังอยู่ในความทรงจำของคุณผู้ฟังหรือเปล่าคะอยู่ในชุดนพเก้านะคะออสและอิ๋วค่ะแต่วันนี้พี่ออสไม่มานะคะมีแต่อิ๋วมาคนเดียวสวัสดีค่ะอิ๋ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตะกี้คุยกันหลังไมค์แป๊บหนึ่งปรบมือก่อนปรบมือก่อน
ค่ะ
นี่
ปรบมือ
หน้าม้าของเราล้วนๆเลยนะคะ สบายดีหรือเปล่า
<laughs> สบายดีตามอัตภาพตามวัยค่ะ
ตามวัยนะคะตะกี้นี้นะตอนเช้าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันนะเดี๋ยวเราเม้าท์มอยกันอิ๋วก็บอกว่าปลูกต้นไม้อยู่เลยค่ะอะไรเงี้ย
<chuckles>
<chuckles> เรียกว่าปลูกทุกวันเลยค่ะคะอิ๋ว
<laughs> กำลังเลอะเทอะไม่ค่ะไม่ได้ปลูกแต่บางทีก็ออกไปถอนหญ้าบ้างทำอะไรบ้างแต่นี้ถ้า
อืม
คือเวลาทำสวนอ่ะมันก็คือจะ ดินโคลนใช่มันคือแค่จะจับโทรศัพท์ก็ลำบากแล้วเพราะฉะนั้นก็จะรับโทรศัพท์ด้วย
มอมแมม อ่า
นาฬิกาข้อมืออะค่ะ
แบบนี้นะคะตามยุคสมัย
ก็คือแตะค่ะค่ะ ก็จะแบบไม่ <laughs> ไม่สะดวกที่จะแบบไปเปิดโทรศัพท์เพราะว่ามันเลอะกว่าจะโอ้ล้างมืออะไร
<laughs> ขี้เกียจล้างโน่นล้างนี่วุ่นวายนะ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่ว่าคนเราเนี่ยพอลุกขึ้นมาแล้วทำต้นไม้มันเพลินน่ะ
เพราะว่างานมันค้างอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟัง
ก็เป็นบางวันบางวันก็ขี้เกียจ <chuckles>
มา บางวันขี้เกียจก็เล่นกับแมวแทน
ใช่
ค่ะคุณผู้ฟังคะ MCOT Good กาญจนบุรีของเรารับฟังได้ที่กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีและนครปฐมนะคะวันนี้ต้อนรับอย่างเป็นทางการสำหรับสาวในยุค
<chuckles>
80 หมายถึงว่าซุ้มเสียงและการทำงานนะแต่หน้ายังยุคปัจจุบันจ้ะเธอนะ
เออ <laughs>
<chuckles> เราต้องแบบอวยกันนะอวยแบบไส้แตกเลยนะคะ
เออ ใช่ใช่
ค่ะเพราะว่า
<chuckles> เป็นกำลังใจ <chuckles>
ตอนแรกเนี่ยที่ติดต่อคุณอิ๋วเนี่ยนะคะจะเป็นทีมงานของเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยดูพี่อิ๋วอ่ะเขาไลฟ์นู้นนี้คุยร้องเพลงคุยกับแฟนคลับก็เลยอดไม่ได้ที่จะไปทักคุณอิ๋ว ในขณะที่คุณอิ๋วไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็บอกว่าพี่จุ๋มคุยกันคุยกับพี่อิ๋วนะคุยกับพี่อิ๋วนะก็บอกได้เลยแล้วก็มีการติดต่อสัมพันธ์กันไปมาแต่ว่าเป็นสัมพันธ์ทางไกลนะคุณผู้ฟังก็คือแบบว่าเราต้องอาศัยยุคสมัยใหม่ก็คือทาง
<chuckles> ค่ะ
Facebook นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะให้คุณอิ๋วย้อนไปเล่าถึงเรื่องราวแบบว่าตอนที่ตัวเองเพิ่งเริ่มใหม่ๆเอาแบบย่อๆนะคุณอิ๋วนะเอาแบบย่อๆเผื่อ
ค่ะ บรรทัดเดียวไหมคะ
บรรทัดเดียวก็ดีเผื่อ <chuckles> คุณผู้ฟังบอกว่าเอ๊ะพี่อิ๋วนี่เราเกิดทันหรือเปล่าอาจจะไม่ทันถ้าคุณเป็นยุคอัลฟานะ
<laughs> เออ
Gen Z อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันหรือว่า
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่อยู่ในความสนใจของแล้วแต่ว่า
ใช
ปัจจุบันเนี้ย่ โลกมันหมุนน่ะโลกมันหมุนเป็นวงๆอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถ
ใช่ใช่
รู้จักกันได้อ้าว
ก็อยู่มีแฟนคลับที่
อิ๋ว
เป็นรุ่นลูกอะค่ะคือคุณแม่ของเขาอายุเท่ากับอิ๋วเป๊ะเลยอะไรเงี้ยแต่ลูกอะมาเป็น
ค่ะ เออ
FC ก็คือเขาสามารถที่จะไปดูย้อนใน YouTube
ๆค่ะ
แล้วก็เขาก็ไปตามเก็บเทปนะคะเทปคัสเซ็ตอะค่ะหรือว่าซีดีเก่าๆหรือว่านิตยสารเก่าๆเขาก็ไปตามล่าตามเก็บอะไรกันอยู่ในของเขาอะเขาจะแบบว่ามีกลุ่มที่ชอบเพลงเก่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมๆ อา เหมือนสมัยนี้ถ้าสมมติว่าอุ๊ยชอบ
อืม
The Beatles โอ้โฮ The Beatles น่ะโอ้โฮเป็นรุ่นใหญ่มากเลยแต่เราก็เป็นแฟน
อ่าเกิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ตามไปเป็นแฟนเขาได้เหมือนกัน
อ่าค่ะใช่
นะคะอิ๋วเริ่มเข้าวงการยังไงอะคะ
ก็ตอนนั้นอยู่เรียนที่พาณิชการพระนครนะคะ
อืมๆ
ก็เรียนห้องเดียวกับคุณเบิ้มคุณเบิ้มจะเป็นมือกลองวง Six Sense Six Sense ก็จะมีคุณแซมประวิทย์เปลืองอักษรที่ดังเพลงครวญนะคะเมื่ออยู่ริมฝั่งชนอ่ะตอนนั้นนะคะ
ค่ะๆค่ะ
เขามาทาบทามเขามาชวนแบบว่าเออตอนนั้นมีวงสตริงชื่อวง DC Band ก็เดิมเดิมเขามีนักร้องเป็นผู้ชายแล้วเขาอยากได้นักร้องผู้หญิงก็เลยบอกว่าเออให้อยู่ว่าแบบส่งคือร้องอัดเสียงตัวเองเนี่ยแหละ
อืม อืม เธอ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  อย่างงี้ใช่ไหม
ส่งคัสเซ็ตไปค่ะส่งคัสเซ็ตไปแล้วก็ส่งไปแล้วแบบส่งไปจนลืมว่าคิดว่าเขาคงไม่เอาแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมๆ
แล้วจู่ๆคือส่งไปตั้งแต่เรียนปวชหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
จนจะจบปวชสามก็เพิ่งตามตัว
บ้าบอนานกัน
<laughs> ตามไป test ในห้องอัดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็
เออจนเรา จนเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาเป็นทางนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วแต่เดิมนี่อิ๋วร้องเพลงอยู่แล้วหรือเปล่าคะ เขาถึง
ไม่อะค่ะถ้าเป็นอาชีพเลยไม่เลยอะค่ะก็เป็นนักเรียน
ก็เหมือนร้องในโรงเรียน
อ่าค่ะเป็นนักร้องโรงเรียนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเขาก็เห็นแววก็เลยเธอเธอเธอมาเป็นลองเอาเสียงมาดูซิเผื่อได้วงนี้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็คือเบิ้มเขาก็เป็นสมาชิกของ Six Sense อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอ้ยเห็นอยู่ว่าช่วงแบบบางทีเวลาช่วงพักกลางวันหรือเวลาที่ชั่วโมงไหนที่อาจารย์ไม่เข้าเงี้ยเราก็จะร้องกันในห้องเรียนแบบว่าใช้มือเคาะจังหวะกับโต๊ะเรียนอะไรแบบเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบเฮฮาล้อมวง
อ๋อ อา
<laughs> สนุกสนานแบบนั้น
สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอถึงปี3นั่นก็ได้เป็นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือกว่าจะไป test อันนั้นปีสามนี่คือเขาเรียกไป test เสียงว่าเออโอเคไหมมันก็คือเขาก็คงมีคนที่อยู่
อืม องค์กรของเขา
ในสายตาของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรามาเปรียบเทียบกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะในที่สุดกว่าจะเลือกเราก็พอดีเราจบพาณิชย์ไปแล้วแล้วก็
อ๋อ นอมินีนอมินี ให้เรา
เราก็ไปเรียนรามอะไรเงี้ยแล้วถึงจะได้ออกเทปช่วงที่ออกเทปครั้งแรกเลยก็คือเรียนรามปีหนึ่งค่ะ
<chuckles> ค่ะออกเทปครั้งแรก
เอ๊ะรู้สึกว่า ดีเจก็จบรามใช่ไหมคะเนี่ย
โอ๊ยใช่ค่ะก็เป็นรุ่นเท่าไรนะรหัสอะไรอิ๋วรหัสอะไรคะ
เออ <laughs> รหัส27ค่ะ
27พี่อุ๋ม23นะคะก็แบบว่าเป็นพี่รุ่นพี่นิดหนึ่ง233ประมาณนั้นนะคะ
อ่า อ๋อค่ะ
ก็ห่างกันประมาณนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยเรียนรามไม่ได้เรียนตรงเป๊ะหมายถึงว่าจบปุ๊บเรียนปั๊บไม่ใช่บางคนก็ขยับ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าอิสระมาก
ก็อย่างอิ๋วก็จบ อย่างอิ๋วก็จบปวชถึงจะไปเรียนราม
ใช่ไหม
อืม
บางคนก็บอกว่าจบ
ค่ะ
ม.6 เลยสมัยก่อนก็จากมศ5อะไรอย่างงี้เป็นต้นบางคนก็มศ5แล้วก็ไม่เอาเรื่อยเปื่อยก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียนทีหลังก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ ใช่ ของอิ๋วว่าเป็นมศห้ารุ่นสุดท้าย
อาก็เราก็ถือว่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพี่น้องในรุ่นมหาวิทยาลัยเดียวกัน
<chuckles> อ่า
เพราะว่ามหาวิทยาลัยเราใหญ่มากไม่มีคนรู้จักกันเท่าไร
ใช่ค่ะ
แต่บังเอิญตอนนั้นจะใกล้ๆกับรุ่นพี่ต้นสุชาติชวางกูล
<chuckles> อ๋อ
อาใช่ค่ะก็เลยได้เห็นพี่ต้นน่ะไปเรียนหนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้นพอเขาเรียนเสร็จนะเขาก็ไปเมืองนอกเลยอาจารย์ก็ส่งกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อื
ประมาณนั้นก็จะ
มค่ะ <chuckles>
ยุคนั้นไม่ได้เจอกับคุณอิ๋วแต่ว่าได้เจอกับพี่ต้นสุชาติอะไรเงี้ยแต่พี่ต้นเขาก็เรียนแป๊บหนึ่งเขาก็ไปเมืองนอกแล้วก็เอาเป็นว่าพวกเราเป็นลูกพ่อขุนเหมือนกันเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพอหลังจาก
<chuckles> ลูกพ่อขุนสู้ๆ <chuckles> ค่ะ
สู้ๆใช่ไหมตอนแรกพอได้ทำเพลงร้องเพลงนี่อยู่ในสังกัดอะไรคะ
ค่ะ ตอนแรกยังไม่เป็นสังกัดก็อยู่กับ เป็น พี่เขาเป็นดีเจเหมือนกันค่ะคือคุณสิริชัยเลิศวิริยชัยค่ะตอนนั้นเขาจัด
ค่ะ โอ้เคยได้ยิน
รายการเพลงไทยคุณขอมาใช่ค่ะ
เพลงไทยคุณขอมา ค่ะแล้วเขาก็เปิดออกอากาศใช่ไหมเปิด
อ่าค่ะ แล้วก็แล้วแต่พี่แต่ว่าพี่สิริชัยอ่ะเขาก็จะดีลกับ RS นะคะแล้วตอนหลังพอ RS เขาทำเพลงคู่เขาก็เลยยืมตัวไป
อืม
<chuckles> รวมดาวค่ะ
ดังเลย ไปยืนร้องกับพวก
ค่ะรวมดาวสองตอนรวมดาวหนึ่งยังไม่ได้เข้าอ่า
อืมแต่ก็ได้ออกทีวีเยอะมากเลย
ค่ะ ก็ตอนนั้นคืออย่างเราไปเรียนรามอย่างเงี้ยมันจะมีจอทีวี ใช่ไหมคะเวลาเราเรียนอ่ะเราจะดูอาจารย์ไม่เห็นหรอกเพราะนักศึกษาเยอะที่อยู่เดินแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังโปรโมทเทปอยู่พอดีอะไรเงี้ยคืออยู่พออยู่เดินเข้าห้องไปก็เอ๊ะทำไมทุกคนมองมาที่เราเป็นตาเดียวเราก็หันไปมองที่จอเอ้ยที่จอมี
ค่ะ ค่ะ เออ นั่นเรานี่นา
เรากำลัง แล้วยืนร้องเพลงอยู่อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันช่วงที่แบบอาจารย์
ยืนร้องคู่กับพี่อ๊อด
อะไรประมาณนั้นเพราะตอนช่วงที่อาจารย์ยังไม่เข้าอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะฉายพวกนี้แต่ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น ยุค DC Band อยู่คือยังไม่ได้เข้า RS ตอนช่วงเข้ารามใหม่ๆอะค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันดังมากๆเลยอะมันดังมากๆยุคนั้นเรียก
ก็จะเป็นเพลงของ DC Band อ๋อช่วง ช่วงอะ ช่วง RS นะคะก็จะแบบว่าเริ่มจะมีชื่อเสียงขึ้นตอนช่วง DC Band ก็ยังเหมือนกับเป็นที่รู้จักในกลุ่มเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะในวงแคบหน่อยเพราะว่าจะไปร้องตามสถานที่ต่างๆอะไรงี้ใช่ไหมในงานอะไรงี้
อืมนานๆครั้งมากค่ะตอนนั้นไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่ตอนช่วง DC Band นะคะ
นั่นแหละ ค่ะแต่ก็เป็นที่ร่ำลือแล้วว่าอุ๊ยมีคนสวยนะเสียงดีอยู่วง
ค่ะ
DC Band ด้วย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะพี่คือสมัยก่อนอ่ะคือนักร้องน้อยเข้าใจปะ
<chuckles> <chuckles> แล้วไง
<chuckles> คือว่าใครขึ้นมาเป็นนักร้องเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะรู้จักใช่ไหมคะเพราะว่าคนออกทีวีก็จะมีน้อยก็มีอยู่ไม่กี่วงอะไรเงี้ยยิ่งผู้หญิงก็จะยิ่งน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วแบบว่าเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยเขาก็ออกแบบมิวสิกวิดีโอให้ดูกันเต็มเลยใช่ไหม
อ่าค่ะประมาณนั้น
ยืนร้องคู่ร้องคู่ร้องคู่ก็มีสาวสนุกสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่าค่ะ ใช่ใช่มีตอนนั้นมีโลกดนตรีมีคอนเสิร์ตติดแอร์มีเสาสนุกมีอ๋อเยอะค่ะพวกคอนเสิร์ตต่างๆค่ะ
<chuckles> โอ้ ใครเกิด ใครเกิดทันบ้างเอ่ยต้องถามคุณผู้ฟังแล้วนะคะตอนนี้พอหลังจากร่วมงานกับ
<laughs>
RS แล้วก็เป็นต่อมากับค่ายอะไรนะคะ
อ่าพอหลังจาก RS หมดสัญญาไปแล้วก็ ช่วงที่ใกล้ๆจะจบรามแล้วก็มาอยู่ที่รถไฟดนตรีอยู่ระยะหนึ่งค่ะแล้วถึงจะมาเป็นนิติทัศน์ค่ะ
ค่ะ เป็นลูกน้องพี่ยา ใช่ไหมคะพี่ระยะก็เป็นดีเจเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะดวงถูกกับดีเจ
เนี่ย ใช่เนี่ยกำลังจะแบบว่าชวนพี่ยามาคุยเลยเดี๋ยวอาจ
อ่า
จะหลังจากคุยกับอิ๋วแล้วก็แบบพี่ยาคะมาคุยหน่อยอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้ฟังเนี่ยก็คือแบบไม่ใช่ว่าจะได้คุยคืออย่างต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีนักร้องมาคุย
อ่า
ใช่ไหมแล้วยุคสมัยนี้ยิ่งวิทยุก็ไม่ได้ถูกนิยมมากแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าสมมติว่าอิ๋ว
อืมค่ะ
Pimpayom เรืองโรจน์เนี่ยเราก็อดไม่ได้ใช่ไหมที่จะแบบว่าชวนมาคุยอ่ะพอหลังจากได้ร่วมงานกับค่ายทั้ง
<chuckles>
RS ทั้ง รถไฟดนตรีและนิติทัศน์แล้วต้องบอกว่าความโด่งดังมากจริงๆแต่ที่เป็นความสงสัยมากๆคือเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีงานร้องเพลงจีนนะไอ้ร้องเพลงไทยเนี่ยเราไม่สงสัยหรอกเพราะว่าสวยแล้วก็ร้องเพลงเพราะนะคะแล้วก็ตรงโน้ตทุกอย่าง
ค่ะ <laughs> อืมขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
<chuckles>
accent รอเรือลอลิงชัดเจนเนี่ยเป็นคุณสมบัติของนักร้องยุคนั้น
อ๋อ ค่ะ เออเนาะสมัยก่อนต้องแบบว่า
เป๊ะ
กว่าจะผ่านได้มันต้องรอเรือลอลิงชัดเจนเนาะอืม
ชัดเจนควบกล้ำต่างๆเนาะจะมาแบบ
อืมค่ะ
มั่วนิ่มอะไรไม่ได้เลยหรือว่าจะมาแบบร้องหลบร้องอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ <chuckles> สมัยก่อนเนาะ <chuckles>
นะคะ ใช่ๆๆเพราะว่าเป็นกึ่งๆเป็นยุคเลยลูกกรุงมานิดหนึ่ง
ค่ะเป็น
ใช่ไหม
ความนิยมในยุคนั้นแบบนั้น
อา วิธีการร้องนะคะแม่แบบจะเป็นอย่างงั้นแต่นี้
ค่ะ ค่ะ
สงสัยก็คือแบบโอ้โฮอิ๋วมาโด่งดังมากเลยออกอัลบัมเพลงจีนเยอะแยะมากมาย
<chuckles>
เกิดอะไรขึ้นแล้วมีใครเข้าไปเห็นความสามารถตรงไหน
คือจริงๆ
อืม
ตอนช่วงที่อยู่เรียนรามอะกลางคืนอยู่ก็จะไปวิ่งรอกร้องเพลงแบบตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่วิเชียรนิติทัศน์อะค่ะกับพี่วิทยาสุภพรโอภาสไปทานอาหารตอนนั้นรู้สึกจะที่แอมบาสเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะแบบคือเวลาร้องแบบนั้นนะคะใน coffee shop ของโรงแรมอะ แขกที่มาฟังเนี่ยก็คือแขกที่มาทานอาหารใช่ไหมคะก็จะมีแบบมีทุกชาติอะค่ะมีแขกที่เขามาพักโรงแรมอะไรประมาณนี้ก็มีฝรั่งมีจีนมีญี่ปุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการร้องเพลงของเราก็เลยต้องแบบทำการบ้านหลายๆแบบอะค่ะคือ
อืม
ร้องได้หมดร้องเพลงตามคำขอของแขกประมาณนั้น
แล้วทำยังไงจดเป็นภาษาไทยเหรอคะ
แขก อืม อ่าหมายถึงเพลงจีนใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
อ่าค่ะในยุคนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคืออิ๋วอะเรียนพาณิชย์พระนครเนี่ยเขาสอนภาษาจีน
อืม
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้สอนแบบ ลึกอะไรมากมายแต่ตอนนั้นแล้วก็สอนเป็นภาษาแต้จิ๋วด้วยยุคที่อยู่เรียนนะแต่ปัจจุบันนี้เขาสอนเป็นจีนกลางแล้วแต่ว่าช่วงที่ร้องเพลงจีนเราก็เหมือนกับว่าเราก็
เป๊ะ อืม
หาเทปมาฟังมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะแกะตามเทปนั่นคือสมัยที่ร้องแบบนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือพี่วิเชียรกับพี่วิทยาก็คือเห็นว่าเออร้องได้หลายแนวดีก็สนใจแล้วก็ชวนมาร้องหรือว่าตอนที่ชวนมาร้องครั้งแรกนี่คือให้มาร้องแก้กับพี่ออสโอภาสเพราะว่าพี่ออสเนี่ยคือร้องคู่กับอิ๋วตั้งแต่ยุคนิธิทัศน์ใช่ไหมคะรอเธอดังนกเจ็บอะไรเงี้ยทีนี้พอพี่ออสมาอยู่นิธิทัศน์พี่ออสร้องลูกทุ่งสอนคีรี
อื ม อืม
ก็ให้อิ๋วมาร้องแก้ ลูกทุ่งของพี่ออสนั่นแหละค่ะก่อนแต่ส่วนเพลงจีนเนี่ยก็คือว่าเป็นไอเดียที่เกิดทีหลังหลังจากที่แบบหานึกขึ้นได้แต่ว่าพอถ้าอย่างที่มาออกก่อนที่จะออกเพลงจีนจริงๆเนี่ย
ค่ะ โอ้ อืม
ก็ต้องมีเหล่าชื่อที่ว่าต้องมาดูแลในห้องอัดเสียงอะไรที่ไม่ให้เรามั่ว
ใช่เพราะว่า มันต้องสำเนียงใช่ไหมเป๊ะใช่ไหม
ค่ะไม่ให้เรามั่ว <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
เออเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ยากเอ๊ยไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าพี่จุ๋มจำได้ตอนเด็กๆเนี่ยก็แบบเอออยากร้องมากเลยอะ เพลงอะไรนะกระบี่ไร้เทียมทานจดเนื้อไทยจดเนื้อไทยยิกเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
จดเห็นบัวขาวเอาจดเนื้อไทยก็คือแบบเขาร้องอะไรยังไงเนี่ยจนบางทีเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ ค่ะ
ร้องใกล้เคียงนะ ฟังอิ๋วร้องเนี่ยอะไรเอ่ยเพลงของคุณอะไรนี่ๆๆ
อ่า ตั้งลี่จิน
ใช่พี่หญิงก็ยังร้องตามอยู่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยก็ยังร้องตามได้เพราะว่า
อ่า อาค่ะ ใช่ค่ะมันก็สามารถจะจดภาษาไทยได้แต่ว่า
ใช่
มันจะออกเสียง
ไม่เป๊ะ
ไม่ใช่ภาษาไทย
อาแต่
ใช่ค่ะมันต้องมีความเข้าใจด้วยแล้วก็คือ
มันก็มีเสียงเพี้ยนด้วย
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วคืออย่างอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือใช้เป็นพินอินก็คือมันจะคือถ้าอ่านเป็นภาษาไทยแล้วร้องบางทีมันก็ไม่ตรงมันต้องเป็นตัวพินอินมันถึงจะตรงนะคะ
ไม่ได้ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเราฟังบ่อยแล้วเราก็ตอนนี้เราไม่ตรงเราก็จะแบบว่า
อ่า
ก็หัดร้องฟังบ่อยๆหมายความว่าจดเป็นภาษาไทยนะจดแบบคาราโอเกะอะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่าอย่างคุณอิ๋วเนี่ยร้องเป็นเรื่องรางต้องมีเหล่าซือใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้กับเราอ้าวไหนล่ะ
ต้องมีผู้ช่วยใช่ค่ะก็ต้องแบบว่า
เออต้องมีคนเก่ง
เออเพราะว่ามันต้องแปลความหมายด้วยอะไรประมาณนี้เราจะได้ทำอารมณ์ตามได้ว่าเอออ๋ออันนี้เขาหมายถึงอะไร
ค่ะ นี่เราจะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยหนึ่งผู้หญิงค่ะใครอย่าแตะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
หลิวเต๋อหัวโอ้สมัยก่อนวัยรุ่นนี่คือคลั่งไคล้มาก
คลั่งไคล้มาก
คลั่งไว้คลั่งไคล้หลิวเต๋อหัวมาก
เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังฟังนิดหนึ่ง
去了的聲
ยำนี่
音，落日遠去，人期望留住。
ยันทวนอื้อฮือ ยากมากง้องแง้งอะไรเงี้ยมันคือมันต้องอาศัยแบบว่าแบบสำเนียง
ดีเจไม่ต้องนะคะเดี๋ยวตกงาน
เออไม่ได้ๆพี่หยุ่งก็ทำไปอย่างงั้นน่ะหงองแหงงไปอย่างงั้นน่ะไม่ได้หรอก
<laughs>
ระนองระยองเยลายังไม่ได้เลยประมาณนั้นนะคะโอเคแบบก็ได้รู้แล้วว่าเรียนมา เรียนภาษาจีนมาจากการเรียน
ค่ะ ก็ประมาณหนึ่งก็ไม่ได้แบบเก่งถึงจะไปเป็นล่ามอะไรขนาดนั้นแค่แบบงูงูปลาปลาแต่ว่าถ้าสำหรับเพลงแต่ละเพลงเราต้องศึกษาก่อนแต่ว่าคือถ้าจะให้อยู่ไปแบบโอ้ยพูดน้ำไหลไฟดับอันนั้นไม่ใช่
แล้วก็ ไม่ได้ เราพูดในเพลงเอาเราก็
อ่าค่ะ อ่าในแต่ละเพลงนี่คือเราต้องศึกษาก่อนร้องอะไรประมาณนี้
แล้วก็ฝึกฝนด้วยแล้วก็ทำความเข้าใจในคำแปล
ค่ะ อ่าใช่ค่ะประมาณนั้น
จะได้ทำอารมณ์ถูกนะคะแต่ต้องบอกว่าหากินอยู่กับเพลงจีนได้หลายอัลบั้มเลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> น่าเกลียดไหม
อันนี้ก็คือแบบว่า
<chuckles>
แล้วแต่เจ้านายเขาจะให้งานมา
เนาะ ได้ทำอยู่กี่อัลบั้มคะเพลงจีน
อ๋อ น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ อันแรกก็คือเป่าบุญจิ้นเพลงดีสี่ภาษาแล้วก็เพลงดังหนังจีนแล้วก็ต้นฉบับเพลงจีนสามอัลบั้มค่ะ
เยอะมากอะ 3อัลบั้ม
ถ้าไม่นับแบบว่าประมาณว่าไปรวมฮิตนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะคะหมายถึงถ้าเป็นอัลบั้มหลักๆอะค่ะสามอัลบั้มค่ะ
ค่ะ แล้วต้องถามว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะไรให้คุณผู้ฟังได้ตามหรือเปล่าเพราะว่าคุณหน่อยอะที่เขาแวะมาหาคุณอิ๋วที่นี่น่ะเขาก็บอกว่าไปเจอคุณอิ๋วที่
ค่ะ
คอนเสิร์ตบ้างล่ะอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วก็ได้ฟังคุณอิ๋วร้องได้เจอด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้ออกคอนเสิร์ตใหญ่ๆบ่อยไหมคะ
อ๋อค่ะ เออช่วงหลังๆนี่ก็ไม่บ่อยอะค่ะนานๆครั้งก็เหมือนกับว่าอยู่ มาอยู่ไกลด้วยแล้วก็ คือบางงานอยู่สะดวกไปอยู่ก็รับไม่สะดวกไปก็ไม่ได้รับบางที
ไม่ได้รับใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าไฟเราอะมัน เอ่อ
ไฟไม่แรงแล้วไฟไม่แรง
ไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะแบตอ่อนแบตอ่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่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 
<chuckles> ประมาณนี้เดี๋ยวจะส่งเสียงให้ฟังเพราะว่าคุณหน่อยเนี่ยเขาเข้าใจว่าคุณอิ๋วน่ะขับรถจากบุรีรัมย์มาที่เมืองกาญแล้วก็
อ๋อ
มาออกอากาศที่นี่ก็เลยแวะมาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะเปิดเสียงของคุณหน่อยให้อิ๋วฟังนะคะ
อ่าได้ค่ะ
ได้นะคะ วันนี้มีคุณผู้ฟังนะคะแวะมาที่สถานี MCOT Good ของเราเลยคุณหน่อยค่ะจะมาเซอร์ไพรส์คุณอิ๋ว
โดนเซอร์ไพรส์กลับเลย พอดีน้องมาทำงานแถวๆนี้ นึกว่าพี่อิ๋วมาวันนี้ก็เลยแวะมา คิดถึงพี่อิ๋วนะ ติดตามผลงานพี่อิ๋วตลอดไป รักนะ
นี่เห็นไหม
เอ อขอบคุณค่ะ
น่ารักจังเลยนะคะอุตส่าห์แวะมาไอ้เราก็บอกอุ๊ยแบบปกติสถานีไม่ค่อยมีใครมาแวะมาไงแล้วพอ คุณหน่อยเข้ามาจอดรถเราก็เอ๊ะมาหาใครนึกว่ามาลงโฆษณาปั๊ดโธ่จะมาเซอร์ไพรส์จะมาเซอร์ไพรส์พี่อิ๋วนะคะคุยกันอยู่ตลอด
อ๋อ
และน้องก็เป็นแฟนคลับที่ดูคุณอิ๋วไลฟ์อยู่ตลอดด้วย
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะตอนคอนเสิร์ตหลังสุดที่เป็นคอนเสิร์ตคิดถึงววัชยาอะไรเงี้ยเขาก็ไป
ค่ะ ค่ะ
กับน้องๆอีกหลายคนค่ะ
แฟนคลับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็มา
เออเมื่อกี้อยู่ลืมบอกอีกอันหนึ่งที่มันเป็นเพลงจีนอีกอัลบั้มหนึ่งที่ว่าอิ๋วก็ภูมิใจที่ได้ร้องชุดนี้มากแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ ไม่ได้โปรโมทแล้วก็แบบคือหายไปจากวงการหลังจากอันนั้นเลยอะค่ะก็คือ
แล้วได้ลงยูทูบไหม
อัลบั้ม ไข่มุกสยามมีค่ะ YouTube มีค่ะ
อาถ้า
ของนิติทัศน์ของนิติทัศน์เนี่ยแหละค่ะแต่มันจะเป็นช่วงที่แบบมันจะออกมาในช่วงที่เจอพิษเศรษฐกิจพอดีอะไรช่วงนั้นนะคะอืม
สั่งซาไปแล้วเนาะประมาณอะไรนะเขาเรียก
ค่ะ อืม
พิษเศรษฐกิจไม่ใช่ตอนที่มีโควิดไม่ใช่ก่อนหน้านั้นปี40
ก่อนหน้านั้นใช่ค่ะประมาณ
ใช่ไหมคะ
39 40บาทตรงนั้นนะ
3940นะคะแล้ว
ค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าคือปกติเนี่ยในวงการเพลงไทยของเราเนี่ยหลายๆเพลงก็เอาดนตรี ของจีนแล้วมาใส่เนื้อไทยนึกออกไหมคะ
ค่ะ
เยอะแยะเลยแล้วดังมากด้วยแล้วก็คนไทยก็นิยมฟังแต่อันนั้นของอยู่เนี่ยคือแบบ ทางนิติทัศน์เขาคิดแบบย้อนศรก็คือเอาเพลงอภิมหาอมตะแบบที่เป็นเพลงไทยของเราอย่างเช่นรักเธอเสมออย่างเงี้ยค่ะเพลงรอคนหลายใจคนใจดำอะไรเงี้ย
ไม่แล้วเวลาค้นหาค้นยังไง
แล้ว ไปใส่เนื้อจีน
แล้วเวลาค้นหาไงคนใจดำ
อ่า ก็เขียนว่าไข่มุกสยามค่ะอิ๋ว Pimpayom
อ๋อไข่มุก อ๋อแล้วจะเจอเลยใช่ไหม
ใช่มันก็จะขึ้นมา ค่ะอิ๋วก็จะร้องทั้งสองเวอร์ชันก็คือเป็นเนื้อจีนกับเป็นเนื้อไทยเพราะว่าแต่อันนี้คือต้นฉบับคือต้นฉบับเลยคำร้องทำนองต้นฉบับมันเป็นภาษาไทยเราอะค่ะแล้วก็เลยแบบภาคภูมิใจที่จะร้องมากแต่ร้องแล้วนำเสนอด้วยเนื้อภาษาจีนค่ะอืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อไข่มุกสยามเลยนะคะแล้วต้องใส่ชื่อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ชื่ออิ๋วด้วยใช่ไหมคะ
อิ๋วค่ะอิ๋ว ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไป
มันก็จะขึ้นมา
ค้นหาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้าง
อืม
เดี๋ยวถามอย่างงี้ว่าถ้าคุณผู้ฟังวันนี้คิดถึงพี่อิ๋วของน้องๆเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
Pimpayom เรืองโรจน์เนี่ยสามารถจะติดตามไลฟ์ได้
ค่ะใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าไลฟ์เนี่ยจะไลฟ์ใน TikTok เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นให้เราเล่นเยอะ มีของขวัญให้เล่นหรือว่ามีอะไรเยอะแยะค่ะของเขาอะกิจกรรมเขาเยอะ
แล้ว รับของขวัญเขาเป็นหรือยัง
อ่า <laughs> ยังไม่ค่อยเป็น
<chuckles> ยังไม่ค่อยเป็นไม่เพราะว่าแฟนเพลงของคุณอิ๋วอะคุณหน่อยอะเขาจะมาบอกว่า
<laughs> ค่ะ
เนี่ยจะมาหาพี่อิ๋วแล้วก็จะบอกพี่อิ๋วว่ายังไงที่จะเล่นแล้วก็จะรับของรางวัลยังไงอะไรเงี้ย
เออเออ เออค่ะ
เออเขาจะมาสอนอยู่
คือ เข้าไปก็แบบร้องร้องร้องแล้วก็ <laughs> แล้วก็ตอบคอมเมนต์อะไรประมาณเนี้ย
<chuckles> ยังไม่รู้ใช่ไหม
คือจริงๆก็ใช่ค่ะจริงๆเมื่อก่อนก็คือจะไม่ค่อยได้เข้าไปไลฟ์เท่าไหร่เพราะว่ากลัวเรื่องลิขสิทธิ์แบบว่าเอ๊ะเพลงตัวเองเนี่ยจะร้องได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวนะแต่ว่าอย่างถ้าเป็นนิติทัศน์อะคือขออนุญาตพี่วิเชียรเรียบร้อยพี่วิเชียรเอ้ยร้องไปเลยร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยอย่างเพลงของ
อา
RS ตอนแรกอยู่ก็กลัวมากอะไรอย่างเงี้ยใครขอมาบางทีไม่ค่อยกล้าร้องแล้วตอนหลังอยู่ก็เลยแบบ ทำใจกล้าๆแล้วก็เข้าไปหาที่บริษัทเลยอะไรเงี้ย
อาเข้าไปขออนุญาต
ขออนุญาต ใช่ค่ะแล้วก็แบบ
โอเค
พอได้รับอนุญาตอยู่ก็เลยกล้าร้องแต่ก็คือก็เลยอ่ะอย่างนี้เอ้ยมันก็อย่างน้อยก็ได้สองค่ายแล้วนี่นะได้นิติทัศน์ได้ RS อ่ะ
อา
งั้นก็
ได้ร้องให้คุณผู้ฟังฟัง
ไลฟ์ ก็เลยอ่ะงั้นไลฟ์เอากันแต่ว่าคือด้วยความที่เราเป็นคน low tech เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรของเขามากมาย <laughs> ก็เลยเข้าไปก็ร้องร้องร้องแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วก็
อืม
กลับอะไรประมาณนี้
แล้วพอเช้าขึ้นก็ถอนหญ้าถอนหญ้าปลูกผักไป
<laughs>
<chuckles> <chuckles> มีความสุขไปวันๆนะคะ
เออใช่ตามภาษาค่ะ
ค่ะต้องบอกหน่อยว่าไปดูได้ยังไง แล้วก็เมื่อไหร่ไลฟ์ทุกวันหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ ไม่ค่ะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันก็คืออย่างน้อยก็เข้าไปติดตามใน ชื่อ Pimpayom อะค่ะ P P People นะคะ PIMPAYOM นะคะ Pimpayom วงเล็บอิ๋วนะคะใน TikTok ค่ะ
ค่ะ ก็เจอแล้ว
แต่ถ้าใน ค่ะถ้าในเหมือนกันชื่อใน Facebook ก็ Pimpayom เหมือนกันค่ะ PIMPAYOM เนี่ยค่ะ
พิมพ์พยม ค่ะรับรอง
ใน Facebook อิ๋วจะมี Facebook 2อันก็คือเป็น Pimpayom ภาษาอังกฤษกับอิ๋ว Pimpayom ที่เป็นภาษาไทยอะค่ะ
อ่าเข้าไปดูได้ทั้งสองอันเลยนะคะ
อันไหนก็ได้ค่ะ ค่ะเข้าไปดูทำสวนอะไรเขาว่าไป
ก็ ว่าไปเลี้ยงมงเลี้ยงแมวก็ว่าไป
<laughs>
นะคะ จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้จะมีพี่ๆน้องๆชวนให้มาร้องเพลงอีกบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นกรุงเทพยังอะค่ะก็จะมีก็มีงานแบบที่บุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นงานภายในค่ะไม่ได้
ก็คือที่อยู่ ไม่ได้ออกสื่อใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ขายบัตรอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อแต่ว่าจะเป็นร้องๆกันในหมู่ของกลุ่มงานองค์กรอะไรอย่างงี้
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ของจังหวัดอะไรอย่างงั้น
ค่ะค่ะ
คือเรียกว่าถ้ามีงานที่บุรีรัมย์ก็ชวนคุณอิ๋วมาคุณอิ๋วก็ yes เลยใช่ไหม
แล้วก็อ่ะ ดูเป็นงานงานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ว่า
ถ้ามีโอกาสได้ทำงานหรือว่ามีน้องโตน้องโตที่เป็นลูกพี่นครมาชวนไปร้องนี่อิ๋วจะร้องไหมอะ
ค่ะ อ่า อ๋อเขาจะชวนเหรอคะเราเหมือนเราตกยุคไปแล้ว
ไม่ไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นน้องโตเนี่ยจะชวนใครไปร้องใน Piano and I เยอะแยะเลยแล้วคนร้องเพลงเพราะอย่างคุณอิ๋วเนี่ยไม่ชวนก็ไม่ได้นะเนาะ
อ๋อ อ่ะแต่น้องเขาอาจจะไม่รู้จักก็ได้ไงแบบว่าเกิดไม่ทัน
ก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราเข้าไปเชียร์กันดีกว่าว่าแบบโตโตโตมาชวนพี่อิ๋วเร็วเร็วเร็วอะไรอย่างงี้นะได้ไหมเราเข้าไปยุยงได้ไหม
<laughs> เออ อ๋อ
<chuckles>
<laughs>
อาจจะได้อาจจะ
เอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยเราก็ออกแนวยุแยงตะแคงรั่วเหมือนกันนะคะอิ๋วฝากความคิดถึงฝากอะไรไว้กับแฟนๆเร็ว
ค่ะก็ฝากความคิดถึงมิตรรักแฟนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้ายังรักคิดถึงอิ๋วก็ยังสามารถที่จะเข้าไปดูอยู่ใน Facebook หรือใน TikTok หรือใน YouTube ได้นะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็ อยากให้ช่วยกันส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทหารหาญที่อยู่ชายแดนกันเยอะๆนะคะพวกเขาทำหน้าที่แทนพวกเราให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้คนไทยรักกันนะคะ
โอ้ ค่ะน่ารักมากๆเลยวันนี้ขอบคุณคุณอิ๋ว Pimpayom เรืองโรจน์เอาไว้ณตรงนี้ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอให้มีความสุขที่บุรีรัมย์นะ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
นะคะพี่อิ๋วปิดท้ายไว้กับคนหลายใจนะ
ได้ค่ะ
แต่อิ๋วกี่ใจนะ
ใจเดียว <laughs>
ใจเดียวเอาภาษาจีนเลยนะคะที่พูดถึงว่าร้องเพลงไทยเป็นภาษาจีนนั่นเองนะคะ
อ่าได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะแฮปปี้ค่ะ
ขอบ ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ